สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ทางช่อง THTTV จะพาคุณผู้ชมมาพบกับ 7 อำเภอในจังหวัดนครปฐมคลิปเดียวครบทุกอำเภอแต่ก่อนรับชมคลิปวิดีโออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ 1. อำเภอเมืองนครปฐมอำเภอเมืองนครปฐมเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดนครปฐมเป็นอำเภอศูนย์กลางการปกครองการคมนาคมการศึกษาการแพทย์อุตสาหกรรมและเศรษฐกิจของจังหวัดนครปฐมอำเภอเมืองนครปฐมแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 25 ตำบล 217 หมู่บ้านมีพื้นที่ทั้งหมด 417.44 ตารางกิโลเมตรหรือ 161.17 ตารางไมล์มีประชากรทั้งหมด 278,988 คน 2. อำเภอกำแพงแสนในอดีตอำเภอกำแพงแสนเป็นเมืองกำแพงแสนซึ่งเป็นเมืองเล็กๆเป็นเมืองโบราณสมัยทวารวดีวันที่ 11 ตุลาคม 2446 เปลี่ยนแปลงชื่ออำเภอสามแก้วเป็นอำเภอกำแพงแสนอำเภอกำแพงแสนแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 15 ตำบล 204 หมู่บ้านมีพื้นที่ทั้งหมด 405.019 ตารางกิโลเมตรหรือ 156.379 ตารางไมล์มีประชากรทั้งหมด 126,281 คน 3. อำเภอนครชัยศรีเมื่อมีการปรับปรุงการปกครองใหม่เมื่อปีพ.ศ. 2437 ในรัชกาลที่ 5 ตั้งมณฑลขึ้นโดยรวมเมืองนครชัยศรีเมืองสมุทรสาครและเมืองสุพรรณบุรีไว้ในมณฑลเดียวกันเรียกว่ามณฑลนครชัยศรีในสมัยรัชกาลที่ 6 ได้ยุบมณฑลนครชัยศรีลงเมืองนครชัยศรีเดิมถูกเปลี่ยนเป็นอำเภอนครชัยศรีขึ้นอยู่กับจังหวัดนครปฐมอำเภอนครชัยศรีแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 24 ตำบล 108 หมู่บ้านมีพื้นที่ทั้งหมด 284.031 ตารางกิโลเมตรหรือ 109.665 ตารางไมล์มีประชากรทั้งหมด 111,723 คน 4. อำเภอดอนตูมเดิมขึ้นกับอำเภอกำแพงแสนต่อมาได้รับการแยกออกมาเป็นกิ่งอำเภอดอนตูมเมื่อวันที่ 1 มีนาคม 2512 ยกฐานะเป็นอำเภอดอนตูมอำเภอดอนตูมแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 8 ตำบล 69 หมู่บ้านมีพื้นที่ทั้งหมด 171.354 ตารางกิโลเมตรหรือ 66.160 ตารางไมล์มีประชากรทั้งหมด 49,133 คน 5 อำเภอบางเลน อำเภอบางเลนตั้งขึ้นเป็นอำเภอเมื่อปีพ.ศ. 2439 ในปีพ.ศ. 2479 ได้ย้ายที่ตั้งอำเภอมาที่ตำบลบางเลน ปีพ.ศ. 2482 จึงเปลี่ยนชื่ออำเภอบางปลาเป็นอำเภอบางเลน อำเภอบางเลนแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 15 ตำบล 180 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 588.836 ตารางกิโลเมตร หรือ 227.351 ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด 94,617 คน 6 อำเภอสามพราน อำเภอสามพรานเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดนครปฐม และเป็นอำเภอที่มีประชากรมากเป็นอันดับที่ 2 ของจังหวัดรองจากอำเภอเมืองนครปฐม อำเภอสามพรานแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 16 ตำบล 137 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 249.347 ตารางกิโลเมตร หรือ 96.273 ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด 217,415 คน 7 อำเภอพุทธมณฑล เมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2533 กระทรวงมหาดไทยให้แยกพื้นที่บางส่วนออกจากการปกครองของอำเภอนครชัยศรี รวมตั้งเป็นกิ่งอำเภอพุทธมณฑล ให้ขึ้นการปกครองกับอำเภอนครชัยศรี โดยมีผลบังคับตั้งแต่วันที่ 31 มกราคม 2534 จนกระทั่งเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 2539 จึงมีพระราชกฤษฎีกายกฐานะขึ้นเป็นอำเภอพุทธมณฑล โดยมีผลบังคับตั้งแต่วันที่ 20 พฤศจิกายน 2539 อำเภอพุทธมณฑลแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 3 ตำบล 18 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 76.33 ตารางกิโลเมตร หรือ 29.47 ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด 44,014 คน